ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่ สิบแปด นะคะ แอดก็จะสรุปผลของวันที่ สิบเจ็ด ให้ฟังก่อนนะคะ อ่า น้อยเฉพาะกิจนะคะ เก้าแปดเจ็ด หกสี่ นะคะ หก หกสี่ นี่ไหลไหลเลยนะคะ พี่น้องไหลตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเนาะ อ่า พิเศษนะคะ สอง สี่ สอง หก สี่ เก้า เจ็ด ล่าง น้อยปกติ สี่ หก สี่ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ หก หนึ่ง นะคะ น้อย วี ไอ พี นะคะ ห้า สี่ ห้า ล่าง สี่ สอง นะคะ สี่ มาตั้งแต่น้อยแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มาทั้งสี่น้อยนะคะ ถ้าใครวิ่งใครรูด สี่นี่แตกกระจายเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าแอดให้เด่นแปดนะคะ วิ่งรูดที่แปดและห้าเนาะ ห้าคือตัวรองนะคะ อ่า มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ น้อยเฉพาะกิจนะคะ น้อยเฉพาะกิจแปดเจ็ดนะคะ พี่น้อง แปดเจ็ด ตัวตรงๆนะคะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ ถ้าใครมีที่วางแนวทางก็ยินดีด้วยนะคะ หกสี่หลุดนะคะ อ่า สองหกสี่อีกนะคะ น้อยปกติ เอ่อ น้อยพิเศษนะคะ แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ หลุด หกสี่ศูนย์นะคะ หลุด หกหนึ่งหลุด อ่า น้อย วี ไอ พี ห้าสี่ห้า สี่สอง สี่สองหลุด ห้าสี่ห้ามาชุดรองนะคะ เด่นมาตั้งแต่รอบแรกนะคะ แล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ สำหรับตัวรองนะคะ นี่นะคะ ตัวเจาะหลุดไปเนาะ สายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับ อ่า ห้าเนาะ สำหรับวันนี้เข้าน้อยเดียวนะคะ น้อยเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า ไปรุ้นรุ้นกันต่อนะคะ น้อยนี้ก็ให้ไปนะคะ แต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะ น้อยสูตรวัดใจนะคะ มาหมดนะคะ ทั้งห้า ทั้งสอง ทั้งเจ็ด และทั้งหนึ่งนะคะ มาหมดนะคะ ยกเว้นตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเข้าวิ่งรูดนะคะ ให้สองกับห้าไปเนาะ ไปลุ้นลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่สิบแปดนะคะ เอาปากกาแอดอยู่ไหนล่ะพี่น้อง ปากกาไปกองกันอยู่ข้างล่างนะคะพี่น้อง วันที่สิบแปดนะคะ มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ สิบแปด เดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ พี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อ่า เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจแบบนี้ตลอดไปนะคะ พี่น้อง อ่า สำหรับวันที่สิบแปดนะคะ ให้เด่นเก้านะคะ เด่นเก้ารองหกนะคะ วิ่งรูดที่เก้านะคะ แอดก็จะพารูดเก้านะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด และเก้าเก้านะคะ อ่า ไปกลับทุกครั้งนะคะ หยิบจับไปแล้วนะคะ ถ้าสำหรับ พี่น้องที่ชื่นชอบเนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะ อ่า สำหรับ เน้นรอบนะคะ เอา เขียนผิดเขียนตกนะคะ เน้นรอบพิเศษนะคะ ก็ลุ้นมาได้ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเลยนะคะ ลุ้นมาได้ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเนาะ ถ้าใครมีที่วางแนวทางนะคะ รู้สึกว่าสูตร สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ของวันที่สิบเจ็ดนะคะ เข้านอยเฉพาะกิจเนาะ สำหรับตัวเน้นตัวฟันตัวอัดตัวที่แอดชอบนะคะ เก้าหกหกเก้านะคะ เก้าห้าห้าเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ แถมเก้าสองนะคะ พี่น้องจ๋ามีหกคู่นะคะสำหรับที่แอดชอบเนาะ อ่าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก็เก็บไปไว้เป็นแนวทางนะคะ เด่นเก้ารองหกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นสามารถเอาตัวรองนะคะ ไปวิ่งไปรูดได้เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ อ่าสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบอ่าตัวนี้เนาะก็สามารถกดเลื่อนผ่านนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ ให้กับพี่น้องนะคะอ่าชาวที่ ประสบอุทกภัยในตอนนี้นะคะ ดูข่าวแล้วก็ ใจหายนะคะ พี่น้องจ๋าใจหายเนาะ น้ำท่วมเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ